เราไม่มีไม่ไม่ไม่ทำความผิดอะไร เราแค่ตั้งหลักสู้
หลังจากนี้ได้ปรึกษากับทนายในแนวทางการต่อสู้ยังไงบ้างครับป้าแต๋น
ก็ต้องถามทนายตั้มอะค่ะ เพราะว่าจริงๆทนายเพื่อนก็จะรู้ทุกอย่างอะเนาะ
ครับ
ป้าก็พูดอะไรไม่เป็น
อืมในส่วนของป้าแตนเองในเรื่องกำลังใจความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ให้ป้าถอดร่มสักหน่อยไหม
ก็ดีค่ะ อย่างน้อยๆน้องๆก็ ด้วยความที่นะอ่า ป้าพยายามทุกอย่างคือเราเอาใจซื้อมา น้องๆเข้ามาก็ดีใจมากๆเมื่อวานเห็นภาพน้องๆเข้ามาแล้วก็แม่แล้วก็พ่อเข้ามา แล้วก็ปู่ย่าทุกคนก็คือมาให้กำลังใจแล้วก็ รวมถึงหลายๆคนที่อยู่ข้างนอกที่เป็น FC ที่เป็นคือมันมันคือกำลังใจอ่ะ
อืม
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็มันมันรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวแบบ
ตึงมาตึง
ครอบครัวสี่คนหรือว่าสองคนเมียอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเมื่อเช้าป้าไลฟ์สด
อ๋อว่าอ๋อว่าทำคลิปขอบคุณ ขอบคุณทุกคน มันเป็นความรู้สึกที่มันรู้สึก พูดพูดพูดยากมาก แล้วก็แบบว่า มันขอบคุณนะไม่รู้จะพูดว่ายังไงสำหรับทุกอย่างเลย
กำลังใจของลูกสองคนเป็นไงบ้างครับตอนนี้
อ๋อน้ำมันก็บอกว่าอ่าเมื่อวานนี้กลับบ้านไป ก็บอกว่า แม่พ่อโดนจับเหรอหนูเห็นในในเอ่อในในข่าวใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า ไม่เป็นไรนะแม่บอกไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะผ่านไปได้ก็ อมก็แค่ อมนั้นไม่ทำอะไร อมก็แค่มาตบไหล มันเป็นอะไรที่ว่าสุดยอดมากๆ แล้วก็ว่าลูกชายป้าเข้มแข็ง
ลูกๆอยากมาเยี่ยมพ่อ
ไม่จ้ะลูกว่า ไม่ไปดีกว่ารอพ่ออยู่ที่บ้าน
เห็นครับเห็นว่าวันพรุ่งนี้เอ่อน่าจะคุมตัวไปที่ศาลมีแนวโน้มในความรู้สึกเราคิดว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่ยังไงไหม
จ้ะ เราก็ยังไม่รู้เนาะอยู่ที่ศาลเพื่อแหละแต่เราก็คือทำตามขั้นตอนที่ทางทางเอ่อเจ้าหน้าที่เพื่อนได้ได้ทำไว้อ่ะ
ครับ ครับผม
จ้ะ
ป้าเตรียมหลักทรัพย์รอประกันตัว
เตรียมแล้วค่ะ เตรียมด้วย อันนี้ต้องขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ จริงๆมีหลาย <laughs> มีหลายใบมากที่เขาแบบยื่นมาให้ก็ถึงได้ทำคลิปขอบคุณ
หลายใบหมายถึงโฉนดเหรอครับ?